คนปีนักษัตริย์จอปีหมาเป็นนักษัตริย์พลังธาตุดิน เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนมะแม พลังดินธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภและเสริมพลังธาตุของคนปีจอ ทำให้เดือนนี้ คนปีจอมีโอกาสที่ดีด้านการงาน มีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษ ได้ connection ใหม่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส มีทั้งงานหลักและงานรอง ได้สร้างรายได้ให้กับคนปีจอ โดยเฉพาะคนปีจอที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง มีงานพิเศษ มีรายได้เสริม คนรอบข้างให้ความช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ส่วนคนปีจอในรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานราบรื่นก้าวหน้า มีโอกาสได้เดินทาง แต่ควรระวังอย่าทำตัวเด่นมากเกินไป อาจถูกกลั่นแกล้งให้ร้ายได้ ด้านการงานราบรื่นดี มีงานเพิ่มมากขึ้น มีงานพิเศษ หากค้าขายยอดขายเพิ่มขึ้น ดูแลคุณภาพสินค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงิน มีใช้ มีจ่าย เหลือเก็บ มีออม ด้านความรัก ควรหาเวลาดูแลกันบ้าง อย่ามัวแต่ยุ่งเรื่องของงาน ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีจอ สวมเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับโทนสีธาตุน้ำ เพื่อเสริมพลังโชคลาภ ทำให้คนปีจอมีความราบรื่น มีความโชคดี ทั้งด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น